ขอบพระคุณมากครับ น่าจะจัดมาสัก10 ชุดเนาะ ตรงนี้สัก3-4 ชุดไป คนอยากดูบางคนไม่ได้ดู
อันนี้เรามางานเจ้าพ่อพญาแลจังหวัดชัยภูมินะคะ
นะครับ ครับก็ดอกไม้ธูปเทียนขวามือของท่านนะครับ
งานกาชาด
มารับกันได้นะครับเสร็จแล้วท่านหย่อนตู้บริจาคตามแต่ศรัทธาของท่าน
ปกติเขาจัด เดือนมกราค่ะแต่วันนี้เลื่อนมาจัด
มีมากบริจาคน้อยมีน้อยบริจาคน้อย
เพราะว่าโควิด
ไม่มีก็มาขอกันได้ คณะกรรมการของศาล นะครับ พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับ
ยาย
รายได้ทั้งหมดเรานำไปสร้างศาลหลังใหม่ที่หนองกาเท่านะครับ เราจะนำไปสร้างศาลหลังใหม่
เดี๋ยววันนี้เราไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนไหว้เจ้าพ่อพญาแลกัน
ครับว่างก็มานะครับว่างก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ขอบคุณมากครับ
อันนี้จุดจำหน่าย บริการ
ครับก็ขอเชิญนะครับอยากได้ดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อก็เชิญรับกันที่บูธกองบริการด้านขวามือของแล้วแต่ศรัทธาของท่าน
อันนี้ยายไลกำลังเข้าไป ซื้อดอกไม้ อันนี้แล้วแต่จะบริจาคนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน
ไปรับเงินทองของท่าน
อันนี้ยาย
ท่านมีมากบริจาคมากมีน้อยบริจาคน้อยไม่มีก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่เรายินดีให้ท่านฟรีนะครับ
ไหว้เจ้าพ่อเสร็จแล้วนะคะเอาดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียน วางสักการะเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอเรียนเชิญครับ อยากได้มาลัยพวงใหญ่ก็49 บาทนะครับ อันนี้ คุณสุรเชษฐ์พิลมศรี
ยายหัดถ่ายวิดีโอ
คุณอาทิตย์จันแดง จากการควบคุมของผู้อำนวยการชาญชัยไกรลาศแก้วสิรินะครับ ก็ขอเชิญชมนะครับ ตอนนี้
ยูทูบเบอ
โรงเรียนลุ่มลำชีเนรมิตวิทยาเริ่มครับ
ร์คนใหม่ค่ะ
เยื้องๆกับที่ทำการ กองในการกันอยู่นะครับ ก็ชมกันครับจากโรงเรียนลุ่ม ลำชีเนรมิตวิทยา
กระต่ายอ่ะ อยากได้กระต่าย มีหมูด้วย ป้อนนม หายมีนก กระต่ายน้อย ยายสนใจหมูน้อยมากเลย
มาจับจ่ายซื้อของกันได้เลยเต็มที่นะครับ ด้านในนะครับเราจะมี
อันนี้
ยาแผนโบราณนะครับยาแผนโบราณนะครับท่านหญิงท่านชายยาบำรุงตับบำรุงหัวใจบำรุงม้ามนะครับบำรุงเลือดเชิญด้านในได้เลยนะครับวันนี้ บูธของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชัยภูมิเราได้เชิญกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับในจังหวัดชัยภูมิไปแผงละ108 บาทนะครับปลากระป๋อง11 บาทนะครับปลากระป๋อง11 บาทเท่านั้นปลาไม่โคราชนะครับปลาไม่โคราชแท้นะครับเป็นปลาไม่โคราชแท้นะครับมาจับจ่ายซื้อของได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจตรวจสุขภาพเชิญด้านหลังเลยนะครับมีบูธของกระทรวงสาธารณสุขมาตรวจสุขภาพให้ฟรีนะ
โอ้ยดูอันนี้ เขาสร้างบ้านจำลองนะคะบ้าน
ของเรือน
ของแต่ละอำเภอ
ถนน
อันนี้อำเภออะไรอ่ะ
พื้นบ้านของเราแล้วก็มีนะครับเรือนโบราณ
อันนี้อำเภอบำเหน็จนรงค์นะคะ
ของนะครับเก่าแก่อายุสมัยปู่ย่าตายาย
เดี๋ยวเราหาอำเภอบ้านเข้ากันเพราะว่าเราอยู่อำเภอบ้านเข้า
พี่น้องได้ชมนะครับ แวะเข้ามานะครับแวะเข้ามาที่เรือนโบราณของศิลป์อำเภอจัตุรัสของเรานะครับ
อันนี้อำเภออะไรอ่ะ
ขึ้นมาถ่ายภาพหรือว่ามาชมนะครับเรือนโบราณของเราได้นะครับสำหรับ
แต่ละอำเภอเขาก็จะมาทำบ้าน
พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ไม่ใช่มันก็บ้าน
เดิน ไปผ่านมาผ่านไปมานะครับหรือว่าจะถ่ายรูปหรือว่าจะนะครับถามสอบถามสินค้านะครับก็เดินผ่านไปมาเชิญนะครับ
ก็จริงๆเลยแบบคนขึ้นไปได้เลยอ่ะ บ้านโบราณ
ขึ้นมาชมเรือนโบราณของเราได้นะครับหรือว่าจะถ่ายภาพ
เฮือนโบราณ
นะครับ ช่วงนี้นะครับกำลังเป็นบรรยากาศที่จะถ่ายภาพสวยนะครับเชิญครับ
ถ้าหนองโคกกาหลง
ครับผมครับผมเชิญครับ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 เชิญชมได้นะครับชมนะครับชมเรือนโบราณของเราได้นะครับ
อันนี้อำเภอจัตุรัส อ๋ออันนี้บ้านอำเภอจัตุรัส
คุณพี่นะครับคุณป้าคุณน้องนานะครับคนสวยทุกท่านนะครับพี่คนสวยนะครับอาจจะไปชมเรือนโบราณเรือนโบราณของเรานะครับพี่คนสวยนะครับ
อันนี้อำเภอไหนเนาะ
ชมได้นะครับพี่ครับถ่ายภาพถ่ายรูปถ่ายภาพ
นี่เด้อำเภอบ้านข่าวเขาอ่ะ
ผมก็เป็นคนเล่าผมก็จากตรงเล่านิดน้อย
นี่อำเภอบ้านข่าวเขา
นะครับเป็นคนสวยนะครับพี่คนสวยนะครับถ่ายภาพได้นะครับ
นี่ไง อำเภอบ้านเข้า
สวยนะครับบ้านเรือนโบราณของเราเรือนโบราณของเรานะครับ
แต่มีป้ายอยู่บ้านเลขที่ 5
ครับ พี่คนสวยถ่ายภาพได้นะครับมีของ
เฮือนฮักแพงสามัคคีบ้านเข้า
สมัยปู่ย่าตายายของเรา ให้พี่น้องได้ชมทางอาหารได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น พวก
บ้านข่าวเขาอ่ะ
โบราณนะครับหรือว่า นะครับที่ สมัยปู่ย่าตายายเราใส่นะครับ
อันนี้อำเภอใดเนาะ
หรือว่าสโลงนะครับ เพื่อเทียบ เรือ
ข้างในเพิ่นไหนเพิ่นมีขายผ้าไหมพร้อมเด้บ้านข่าวอ่ะ
นะครับได้
ทางคุณแล้วเพิ่นก็ขายน้ำพร้อม
ของ ทองและเทียมนะครับ
อันนี้สมุนไพรอันนี้ของอำเภอ
หรือว่า
หนองบัวแดง
นะครับ
อันนี้คุ้มบ้านอำเภอหนองบัวแดง
นะครับที่
แต่ละบ้านเนี่ยเอา ของออกมาขายแบบ ขายน้ำแน่ขาย ของโอท็อปประจำ
ตอนนี้
อำเภอ
พร้อมหรือยัง ไม่ทราบว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยครับขอเสียงดังๆเลยโอ้ อย่าลืมนะครับให้กำลังใจสำหรับผู้
อันนี้มีซุ้มไฟครับเขาจัดซุ้มไฟไว้ให้ถ่ายรูป ยาวนะเนี่ย ยายยูทูบเบอร์ยาย จะไปเดินเข้าไปดูซุ้มไฟกันไม่ยาย ไอ้เบิ้งซุ้มไฟไปถ่ายรูปกันเถอะ ไม่เป็นไรค่ะเนี่ย คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าพ่อพญาแล เป็นกลุ่มไปทำที่ ยาย เปลี่ยนช่วงนั้นโควิดมันระบาดหนัก เลยเปลี่ยนมาเป็นเดือนนี้ เลื่อนไม่ใช่เปลี่ยนหรอกเลื่อนงาน ซอยนี้คนหลาย อันนี้กะละแมนี่ กะละแมนี่ตั้งแต่สมัยเด็กน้อยนี่ มางานเจ้าพ่อยำไหนนี่ซื้อกินทุกอย่าง
นี่ไงครับนี่เลยฟาร์มจระเข้ลำพูนของเรานะครับเพิ่งช็อตมันธรรมดาไปแล้วตอนนี้จระเข้ช็อตกันบ้างนะครับมีใครต้องการกินจระเข้ช็อตไหมครับสักช็อตไหมสักช็อตไหมจากฟาร์มจระเข้ลำพูนนะครับนี่นะครับ
ยายให้แวะซื้อเสื้อ เสือไว้ใส่ไปวัดไปทำบุญร้อยเดียวเอง เสื้อลูกไม้ <laughs> ยายได้เสื้อละยายอะ
ที่จะมอบให้กับนางแบบหรือว่านายแบบกิตติมศักดิ์ได้แทนการใช้ดอกกุหลาบสีแดงที่มีเชิญ นางแบบนะครับนางสาวดวงใจจิตสันทึกนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดงและปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เดินอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะกลายเป็นสาวสวยสะพรั่งนะครับที่จะพร้อมเดินอวดโฉมคนต่อไปนะอาจารย์น้ำหวานนะครับเดี๋ยวโตเลยนะครับผ่านกล่องมาปุ๊บเรียบร้อยนะครับกลับไปด้านหลังเวทีนะครับจะโตเป็นสาวทันทีเลย นะครับนี่แหละครับ ทุกท่านเห็นท่าทางการเยื้องย่างแล้วก็หลายๆคนเนี่ยได้ ยนโฉมนะครับจากการประกวดแล้วแล้วก็เธอได้รับมงกุฎนี่คือน้องไหมแก้ว นางสาวออนกัญญาผ่องอำไพมิสแกรนด์ชัยภูมิ 2022 ครับ